F สิบหก Fighting Falcon เป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงที่สุดลำหนึ่งของโลก และกองทัพอากาศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศแรก ๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่นำมาใช้งานตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ การเข้าประจำการของ F สิบหก ช่วยยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันประเทศของไทยอย่างมหาศาลทั้งด้านความเร็วการโจมตีและการลาดตระเวนทางอากาศเครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีความคล่องตัวสูงใช้เทคโนโลยี Fly by Wire ที่ล้ำยุคและสามารถทำภารกิจได้หลายรูปแบบทั้งรบระยะประชิดและโจมตีระยะไกลจึงไม่น่าแปลกที่ F สิบหก จะกลายเอ เป็นสัญลักษณ์ของพลังทางอากาศไทยตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาประเทศไทยเริ่มจัดหา F สิบหก เข้าประจำการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ภายใต้โครงการ Peace เนริซูอันโดยได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาเครื่องบินรุ่นแรก ๆ ที่เข้ามาคือ F สิบหก เอ B Block สิบห้า ซึ่งต่อมามีการอัปเกรดระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์อย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันกองทัพอากาศไทยมี F สิบหก หลายรุ่นเช่น Block สิบห้า โอ ซี ยู เอ ดี เอฟ และ Block ห้าสิบสอง ซึ่งประจำการในฝูงบินต่างๆ เช่น ฝูงบิน หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม และ สี่ร้อยสาม การพัฒนาอย่างต่อเนื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของไทยในการรักษาขีดความสามารถทางอากาศให้อยู่ในระดับมาตรฐานสากลหัวใจของความสำเร็จของ F สิบหก คือระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ที่ทำให้เครื่องบินมีความคล่องตัวสูงและตอบสนองได้รวดเร็ว ระบบนี้แทนที่การควบคุมแบบสายเคเบิลด้วยสัญญาณไฟฟ้า ทำให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องได้อย่างแม่นยำในทุกสภาวะ นอกจากนี้ F สิบหก ยังมีระบบคอมพิวเตอร์กลางที่คอยช่วยคำนวณแรงบิดความเร็วและมุมโจมตีแบบเรียลไทม์ทำให้การบินด้วยความเร็วเหนือเสียงยังคงมีเสถียรภาพสูง ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้ F สิบหก เป็นที่ยอมรับทั่วโลก F สิบหก สามารถทำความเร็วได้สูงสุดกว่า Mach สอง หรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเครื่องยนต์ Pratt Whitney เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หรือ General Electric เอฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ที่ให้แรงขับมหาศาลถึงกว่า สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์ความสามารถนี้ทำให้ F สิบหก สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและหลบหลีกการโจมตีจากศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระยะปฏิบัติการไกลกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้งเหมาะสำหรับภารกิจลาดตระเวนและคุ้มกันน่านฟ้าไทย F สิบหก ของไทยติดตั้งเรดาร์ แอนด์ เอ พี จี หกสิบหก และในบางรุ่นได้รับการอัปเกรดเป็น แอนด์ เอ พี จี หกสิบแปด ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร สามารถติดต่อ หามเป้าหมายหลายรายการพร้อมกันและล็อกได้อย่างแม่นยำ เทคโนโลยีเรดาร์นี้ยังช่วยให้นักบินสามารถต่อสู้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนในทุกสภาพอากาศ ความสามารถด้านการตรวจจับและรบกวนสัญญาณยังช่วยเพิ่มความอยู่รอดในสนามรบสมัยใหม่อีกด้วย F สิบหก ไทยสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ เอ็ม เก้า Sidewinder เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ น้ำรอมและอากาศสู่พื้น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick รวมถึงระเบิดแบบนำวิถีเลเซอร์ จี บี ยู สิบสอง เพ วี สอง นอกจากนี้ยังมีปืนกล เอ็ม หกสิบเอ็ด Vulcan ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรสำหรับการรบระยะประชิดความยืดหยุ่นในการติดตั้งอาวุธทำลาย ฮอ เอฟ สิบหก สามารถปรับใช้ได้กับทุกภารกิจไม่ว่าจะเป็นการคุ้มกันการสกัดกั้นหรือการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินกองทัพอากาศไทยให้ความสำคัญกับการฝึกนักบิน เอฟ สิบหก เป็นอย่างมากนักบินทุกคนต้องผ่านการฝึกขั้นสูงทั้งในและต่างประเทศรวมถึงการใช้เครื่องจำลองการบิน Simulator ที่เสมือนจริงเพื่อให้คุ้นเคยกับสภาพการรบและการตัดสินใจภายใต้แรงกดดันสูงการฝึกแบบเข้มข้นนี้ทำให้กองทัพอากาศไทยมีนักบินที่มีความชำนาญและพร้อมรับมือกับสถานการณ์ทุกรูปแบบ เอฟ สิบหก เป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศไทยในการคุ้มกันน่านฟ้าป้องกันการละเมิดอธิปไตยทางอากาศและสนับสนุนภารกิจทางยุทธวิธีอื่นๆเช่นการลาดตระเวนการสกัดกั้นและการคุ้มกันขบวนบินสำคัญบทบาทของ เอฟ สิบหก ไม่ได้มีแค่การรบแต่ยังช่วยสร้างความมั่นคงและความเชื่อมั่นให้กับประเทศในภูมิภาคด้วยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไทยได้ดำเนินโครงการอัปเกรด เอฟ สิบหก ให้ทันสมัยยิ่งขึ้นเช่นการติดตั้งระบบเรดาร์ อี เซ และการปรับปรุงระบบอาวุธให้รองรับเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อยืดอายุการใช้งานและเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติการเทคโนโลยีที่ได้รับจากโครงการเหล่านี้ไม่เพียงเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพอากาศแต่ยังช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยในระยะยาวอีกด้วย เอฟ สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบเท่านั้นแต่เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือเทคโนโลยีและความมุ่งมั่นของกองทัพอากาศไทยในการรักษาอธิปไตยทางอากาศ เครื่องบินเหล่านี้ทำหน้าที่สำคัญในการปกป้องฟ้าไทยมายาวนานกว่า สามสิบ ปีและยังคงเป็นหัวใจหลักของพลังทางอากาศไทยในอนาคต เอฟ สิบหก ไทยจึงไม่ใช่เพียงเครื่องจักรเหล็กแต่คือปีกแห่งเกียรติยศของชาติที่ทุกคนภาคภูมิใจไทย